สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Afternoon Tea Music ค่ะกวางค่ะ
Afternoon Tea Music ค่ะ วิวค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Snack Box ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราเนี่ยก็จะมาแชร์วิธีการนับโน้ตประจุดกันค่ะ หรือว่าจริงๆเนี่ยเราจะเน้นที่ตัวดำประจุดกันใช่ไหมคะวิววันนี้
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มาฝึกนับตัวดำประจุดกันค่ะ
ค่ะ งั้นก่อนอื่นเนี่ยเราเนี่ยมาทำความรู้จักกับโน้ตประจุดกันก่อนนะคะ โน้ตประจุดนะคะเป็นวิธีการยืดค่าโน้ตแบบหนึ่งค่ะ โดยการที่เรานะคะจะเอาจุดนะคะไปไว้ด้านขวาของหัวโน้ตค่ะ ที่เราเนี่ยอยากให้เขาอยู่ด้วยนะคะ แล้วตัวจุดนะคะก็จะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งนะคะของโน้ตที่เขาอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะกวาง อย่างถ้าตัวประจุดเนี่ยอยู่กับตัวกลมนะคะ เราก็จะเรียกว่าตัวกลมประจุดค่ะ ซึ่งค่าของเขานะคะก็จะมีค่าเท่ากับตัวกลมบวกกับตัวขาวหนึ่งตัวค่ะ ส่วนถ้าตัวจุดนี่อยู่กับโน้ตตัวขาวนะคะ เราก็จะเรียกว่าโน้ตตัวขาวประจุดค่ะ ซึ่งค่าของเขานะคะก็จะเท่ากับตัวขาวหนึ่งตัวบวกกับตัวดำหนึ่งตัวค่ะ
โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอโน้ตตัวดำนะคะ แล้วก็มีการประจุดนะคะ ก็จะเรียกว่าตัวดำประจุดค่ะ ซึ่งก็จะเท่ากับตัวดำนะคะ บวกกับเขบ็ตหนึ่งชั้นหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นค่ะ ที่ประจุดนะคะ เรียกว่าเขบ็ตหนึ่งชั้นประจุดค่ะ ค่าของเขานะคะ ก็คือจะเท่ากับตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นหนึ่งตัวนะคะ บวกกับเขบ็ตสองชั้นหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้ Time Signature สี่ สี่ ในการฝึกนับจังหวะกันค่ะ ซึ่งนั่นจะทำให้ตัวดำนะคะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าตัวกลมประจุดเนี่ยตัวกลมเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับสี่จังหวะใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวประจุดเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับสองจังหวะ ทำให้ตัวกลมประจุดมีค่าเท่ากับหกจังหวะนั่นเองค่ะ ส่วนตัวขาวนะคะ ตัวขาวประจุด ตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ แล้วก็ตัวประจุดมีค่าอีกหนึ่งจังหวะ เท่ากับตัวขาวประจุดเนี่ยเราต้องเล่นสามจังหวะค่ะ
ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ก็คือตัวดำประจุดค่ะ ตัวดำประจุดนะคะ ตัวดำเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจุดเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะนะคะ พอรวมกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งจังหวะครึ่งค่ะ ส่วนเขบ็ตหนึ่งชั้นประจุดนะคะ ก็จะเท่ากับเขบ็ตหนึ่งชั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะใช่ไหมคะ ส่วนเขบ็ตสองชั้นเนี่ยที่เป็นจุดนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ของจังหวะค่ะ พอรวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นสามส่วนสี่ของจังหวะค่ะ ทีนี้ค่ะ เวลาที่เราเนี่ยจะเล่นหรือว่าจะนับตัวโน้ตประจุดใช่ไหมคะ ตัวกลมประจุดกับตัวขาวประจุดเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายใช่ไหมคะ เราก็นับจังหวะเนี่ยเพิ่มไปตามตามค่าของเขานะคะ แต่ว่าสำหรับหลายๆคนนะคะ ตัวดำประจุดเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เวลาที่เราเพิ่งเริ่มฝึกนะคะ เพราะว่าเหมือนมันเป็นหนึ่งจังหวะครึ่งเนี่ยแล้วเราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าไอ้เจ้าครึ่งเนี่ยจะต้องนับยังไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเราก็จะมา เน้นนะคะในเรื่องของการนับตัวดำประจุดกันค่ะ ส่วนตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นประจุดเนี่ยจะขอเอาไว้ในคลิปหน้านะคะ
โอเคค่ะ งั้นเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาฝึกนับจังหวะเนี่ย เรามาหาจังหวะตกในห้องนี้ก่อนนะคะ ซึ่งจังหวะตกใน Time Signature สี่สี่ เนี่ยก็คือตัวดำทั้งหมด สี่ ตัวใช่ไหมคะ ซึ่งอย่างที่เราเห็นในรูปนะคะ ตัวดำตัวแรกเนี่ยที่เป็นจังหวะตกนะคะ เขาจะตรงกับตัวดำประจุดค่ะ ส่วนตัวดำตัวที่สองที่เป็นจังหวะตกนะคะ เขาจะอยู่กึ่งกลางระหว่างโน้ต ตัวดำประจุดกับโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงอยู่ตรงนั้นค่ะ ส่วนจังหวะตกที่สามกับสี่ก็จะอยู่กับตัวขาวค่ะ
ค่ะ แล้วก็จากตัวอย่างที่วิวให้ดูกันไปใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่าจังหวะตกนะคะ ตัวที่สองเนี่ยอยู่ระหว่างตัวดำประจุดนะคะ กับเขบ็ตหนึ่งชั้นที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ นั่นนะคะก็เพราะว่าตัวดำประจุดนะคะ ก็คือมีตัวดำไปแล้วหนึ่งตัวนะ เราก็ครบไปแล้วหนึ่งจังหวะนะคะ แล้วตัวจุดเนี่ยที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของจังหวะที่สองค่ะ แล้วตรงนี้นะคะเจ้าจุดเนี่ยมีค่าเท่ากับเขบ็ตหนึ่งชั้นหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นจังหวะตกตัวที่สองเนี่ยอยู่ตรงนั้น แล้วก็เขบ็ตหนึ่งชั้นอีกตัวหนึ่งที่ตามมานะคะ ก็จะเป็นจังหวะยกหรือว่าจังหวะแลค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยจะแยกเจ้าจุดเนี้ยออกมาจากตัวดำก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้นับง่ายๆแบบในตัวอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปฝึกตบจังหวะแบบที่เห็นอันนี้กันก่อนนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะได้เข้าใจในการนับจังหวะตัวดำประจุดได้มากขึ้นค่ะ งั้นก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวกวางจะเล่น metronome นะคะ เป็น pulse ของเรานะคะ ที่จังหวะเท่านี้ค่ะ อ่า นี่คือ pulse ของเรานะ โอเค เดี๋ยวกวางนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็เราก็จะไปเข้า ตบจังหวะพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ นะคะ แบบนี้นะ ขออีกทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ แบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ฝึกนับจังหวะกับกวางกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาใส่ทายโน้ตเข้าไปนะคะ ที่โน้ตตัวแรกกับโน้ตตัวที่สองเนี่ยทำให้เราได้โน้ตหนึ่งจังหวะครึ่งค่ะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะไม่พูดจังหวะที่สองแล้วนะคะ เราจะแบบนับไว้ในใจ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเปิด metronome ก่อนนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วมานับด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสาม สี่ หนึ่ง และสาม สี่ เป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเห็นไหมคะว่าพอสองเนี่ยเราจะแค่รู้สึกมันเฉยๆว่ามันอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเราจะไม่พูดจังหวะที่สองออกมานะคะ เดี๋ยวลองอีกรอบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง และสาม สี่ หนึ่ง และสาม สี่ นี่ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราเนี่ยมาฝึกฝนกันเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะคะ ก็ดูในตัวอย่างแรกนะคะ เราก็จะเห็นว่าโน้ตตัวแรกนะคะเป็นโน้ตตัวดำ โน้ตตัวที่สองค่ะเป็นตัวดำประจุด โน้ตตัวที่สามนะคะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็โน้ตตัวที่สี่เนี่ยเป็นตัวดำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองฝึกตบกันแบบที่เราเนี่ยแยกจุดออกมาก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น โน้ตหน้าตาแบบนี้นะคะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองฝึกตบจังหวะด้วยกันนะคะ กวางก็จะเล่นเมทรอนอมเหมือนเดิมเลยค่ะ โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม และสี่ โอเคค่ะ อันเนี้ยก็คือเป็นแบบที่เราแยกออกมาก่อนใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะกลับไปเติมจุดเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่สามนะคะ เราก็จะไม่ตบหรือว่าพูดออกมานะคะ เราก็จะเหมือนนึกในใจไว้เฉยๆค่ะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง และสี่ ทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง และสี่
พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ และหนึ่ง ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ และหนึ่ง ค่ะ โอเคค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม และหนึ่ง โอเคค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม และหนึ่ง โอเคค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม และหนึ่ง โอเคค่ะ ต่อไปเป็นช่วง ten seconds quiz
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมีตัวอย่างจังหวะนะคะที่มีตัวดำประจุดเนี่ยเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยลองตบจังหวะกันไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเปิด metronome เอาไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนใครนะคะที่รู้สึกว่าเวลาเนี่ยไม่พอก็สามารถกด pause นะคะ ย้อนไปฟัง metronome ได้ด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูเฉลยข้อหนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวกวางเปิด metronome ให้เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง และสาม และหนึ่ง สาม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยข้อที่สองกันเลยค่ะ เปิด metronome ก่อนนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง และสอง และสี่ หนึ่ง และสอง สาม สี่ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการฝึกนับตัวดำประจุดของเราในวันนี้ค่ะ จริงๆเนี่ยเราก็สามารถไปฝึกทำเองได้เหมือนกันเนาะ โดยการใช้วิธีที่เราทำมาด้วยกันวันนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบหรือว่าเอ่ออยากจะนำไปเผยแพร่ต่อหรือว่าจะเปิดให้นักเรียนฟังในห้องเนี่ยก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ใช่ไหมคะกวาง
ใช่แล้วค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ งั้นก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Snack Box ของเราในวันนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลากันไปก่อนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ